สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ล้มบ้านใหญ่สุชาติรวมพลกลุ่ม สิบหก คุมทัพภาคกลาง เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดตัวแม่ทัพใหญ่ สุชาติควงเพื่อนกลุ่ม สิบหก อาสานำทัพเลือดใหม่เพื่อไทยภาคกลาง และภาคตะวันออกตั้งเป้าขั้นต่ำ สามสิบห้า ที่นั่ง แม่ทัพคนใหม่สุชาติควงเพื่อนกลุ่ม สิบหก เข้าเพื่อไทย อาสานำทัพเลือดใหม่ภาคกลาง ภาคตะวันออก ตั้งเป้าขั้นต่ำ สามสิบห้า ที่นั่ง อุดช่องโหว่ภาคกลาง สุชาติรีเทิร์นตอบโจทย์เพื่อไทยแลนด์สไลด์ กางแผนปั้นดาวรุ่งรุ่นใหม่ ขี่กระแสอุ๊งอิ๊ง ล้มสสบ้านใหญ่ หลังส่งลูกชายมดเล็กศักดิ์ชายตันเจริญมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย เมื่อสองเดือนก่อนก็ถึงคิวพ่อ สุชาติตันเจริญเข้ามาเปิดตัวสวมเสื้อพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุชาติตันเจริญกลับบ้านเก่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว ยังมีเพื่อนสมาชิกกลุ่ม สิบหก อย่างสมพงษ์อมรวิวัฒน์ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเกษมรุ่งธนเกียรติ อดีตสสสุรินทร์เดินทางมาให้กำลังใจด้วย ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะกลับมาบ้านเก่า เคยเป็นรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทย แต่ถูกเว้นวรรคไปสองสมัย ที่กลับมาด้วยเหตุผลถูกลูกบังคับ ถูกนายสมพงษ์จี้ตัวนั่งรถมาด้วยกัน ระหว่างการเปิดใจของสุชาติได้พูดถึงสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้ากลุ่ม สิบหก ซึ่งที่ผ่านมาอดีตสมาชิกกลุ่ม สิบหก ได้มีการนัดพบกันเป็นประจำที่บ้านริมน้ำของสุชาติ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า นายสุชาติตันเจริญก็มีศักยภาพในการดูแลพื้นที่ภาคกลาง รวมไปถึงภาคตะวันออก ซึ่งจะพาพรรคเพื่อไทยเข้าสู่เป้าหมายแลนด์สไลด์ได้แน่นอน รวมพลกลุ่ม สิบหก สุชาติเป็นคนหนึ่งในผู้ก่อตั้งจัดตั้งกลุ่ม สิบหก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยการสนับสนุนของกำนันเปาะดังนั้น สนธยาคุณปลื้มจึงมีความสนิทสนมกับพ่อมดดำมากเป็นพิเศษ ปลายปีที่แล้วมีข่าวว่า สนธยาคุณปลื้มจะรีเทิร์นพรรคเพื่อไทย หลังจากมีข่าวในพื้นที่แปดริ้วว่า สุชาติได้พูดคุยกับสนธยาเรื่องจะย้ายจากพรรคพลังประชารัฐไปพรรคเพื่อไทย เพราะประเมินว่าสามปอแยกทางกันเดิน ทำให้ขั้วรัฐบาลเดิมไปต่อยาก เนื่องจากสุชาติยังมีหัวโขนเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง จึงขยับตัวยาก แต่ในทางลับสุชาติได้นัดเพื่อนกลุ่ม สิบหก อย่างสมพงษ์อมรวิวัฒน์และเกษมรุ่งธนาเกียรติ มาคุยกันที่บ้านริมน้ำเป็นระยะระยะ ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวในสื่อสำนักหนึ่งระบุว่า สุชาติและสนธยาจะรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคกลาง ตั้งเป้าหมายให้ได้สสยี่สิบเก้าที่นั่ง ต่อมาไพศาลพืชมงคลที่สนิทสนมกับพ่อมดดำได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ได้พบกับสุชาติ จึงมีการสอบถามอนาคตทางการเมือง ผมก็ถามต่อว่าท่านจะไปทำงานที่ไหน ท่านก็บอกว่าสภา ผมก็บอกว่าทำงานทางสภานั้นดีที่สุด ทำหน้าที่นั่งบนบัลลังก์ให้ทุกคนโค้งคำนับ เรียกท่านประธานที่เคารพ สบายใจกว่าเป็นนายกรัฐมนตรี สอดรับกับกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่า สุชาติตันเจริญได้เจรจากับผู้ใหญ่พรรคเพื่อไทย ขอจองเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร แม่ทัพภาคกลาง มีข้อน่าสังเกตว่าสุชาติเดินทางมาเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทย ได้มีว่าที่ผู้สมัครสสเพื่อไทยจาก แปด จังหวัด ภาคตะวันออก ภาคกลาง อย่างกาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี นครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี ตราด และระยอง มาร่วมกันให้กำลังใจด้วย ดังที่ทราบกัน การเลือกตั้งสมัยที่แล้ว พรรคเพื่อไทยสูญเสียนักการเมืองบ้านใหญ่ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ พรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคภูมิใจไทย หลายจังหวัด สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวผู้สมัครสสในภาคกลางและภาคตะวันออกไปแล้ว ปรากฏว่าส่วนใหญ่เป็นคนหน้าใหม่ และทางพรรคเองก็ไม่ได้มอบหมายผู้ใดเป็นแม่ทัพชัดเจน กระทั่งสนธยาคุณปลื้ม นำพลพรรคบ้านใหญ่ชลบุรี เข้ามาอยู่ในพรรคเพื่อไทยและขอรับผิดชอบพื้นที่ชลบุรีรวมถึงจังหวัดใกล้เคียง วันนี้มีความชัดเจนมากขึ้น สุชาติตันเจริญ จะเข้ามาดูแลภาคกลางและภาคตะวันออก โดยเน้นแปดจังหวัดดังข้างต้น โดยตั้งเป้า สามสิบถึงสามสิบห้า ที่นั่ง การเข้ามาของอดีตกลุ่ม สิบหก อย่างสุชาติสนธยา จึงมาอุดช่องโหว่ของเพื่อไทยที่พ่ายแพ้พรรคพลังประชารัฐในภาคกลางสมัยที่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ